สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ไลท์ฟาร์มนะครับวันนี้นะครับผมพามาชมไฟสวยๆ อันนี้เป็นซุ้ม ทำด้วยไฟสายยาง อันนี้เป็นอุโมงค์ ไฟ อุโมงค์ไฟนะครับ สวยงามทั้งนั้นนะครับนี่ เป็น ซุ้มนะครับ ไฟแผงไฟหลักไฟ เรามีครบนะครับพร้อมส่งทั่วไทยนะครับขอให้สั่งผม ยินดีนะครับผมพร้อมส่งทั่วไทยไฟลาวปิงปองที่เห็นในงานเนี่ยผมมีหมดทุกอย่าง มีเป็นพันรายการอยากขายแล้วเปิดรับ คนช่วยขายตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้นะครับดูงานครับ เนาะ ดูนะครับ อันนั้นคือไฟลาวปิงปองตัวขายดีของเราเหมือนกันแต่ผมอยากให้ดูคืออุโมงค์ปกติอุโมงค์ไฟจะทำด้วยไฟกระพริบไฟประดับอันนี้ใช้ท่อยางนะครับท่อยาง LED ทำ นี่ครับ นี่เป็นไฟท่อยาง สี RGB นะครับสี RGB เราก็มีนะครับมีทุกสีนะครับ อันนี้ดาวเราก็มีหมดนะครับดาวนี่ ดูครับงาน เนาะ ต้นปงต้นปาล์มผมมีหมดนะครับมีทุกอย่างไลฟ์ฟาร์มนะครับจัดจำหน่าย เป็นรูปสัตว์นี่เดี๋ยวเรากำลังทำนะครับกำลังออกแบบให้เป็นรูปตัวสัตว์ต่างๆนะครับใครอยากได้ตัวสัตว์อะไรบอกนะครับทำได้หมดนะครับเดี๋ยวพาดูสัตว์
หนึ่งในนั้นรวม
นี่ครับ ยังไม่มืดเท่าไหร่
ขออนุญาตรับรางวัลนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
จัดงานใหญ่มากเลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามสั่งซื้อได้นะครับหรือมาเป็นเพื่อนกัน มาเป็น สมาชิกเดียวกันไลฟ์ฟาร์มเนาะ มาช่วยกันขายผมนำเข้าทุกอย่างมีมาตรฐานอุตสาหกรรมมีมก.ทุกอย่างจัดส่งทั่วไทยจะงานเล็กงานใหญ่มีหมดนะครับของผม ทั่วไทยแน่นอน ภาคใต้ที่ไปเยอะภูเก็ตพังงากระบี่แม่ภาคเหนือแม่ฮ่องสอนโอ้โหทางอีสานที่เยอะมากขอนแก่นร้อยเอ็ดนี่ของผมก็ทั้งนั้นแหละครับส่งไป นะสั่งซื้อได้ มาเป็นเพื่อนกันมาช่วยกันขาย ก็ผมก็จ่ายคอมมิชชั่นเลยมีค่าแนะนำใครมีแนะนำได้ผม ช่วยกันเลยคอมมิชชั่นเลยนะครับมาช่วยกันมาช่วยกัน นะเปิดเพื่อนกันมาเป็นกันร่วมมือกัน มีค่าแนะนำทุกอย่าง นะช่วยแนะนำ ผมมีทุกอย่าง นะ แต่ที่นี่เขาใช้ไฟสายยางในการทำ ง่ายดีเหมือนกันนะครับและสวยด้วยในทำอุโมงค์ไฟนะครับใช้ไฟสายยางทำสวยด้วยนะครับความคิดดีแนวคิดดี นี่นะครับ เธอดู เขาใช้ไฟสายยางทำนะครับนี่ เห็นไหม นะ คือดูแลง่ายแล้วก็คือไฟสายยางคือมันดีอย่างคือหลอดไฟอยู่ในท่อยาง มันจะกันฝนกันน้ำกันช็อตคนได้มันจะดีมากเลย แนะนำเลยตัวนี้เลย นะครับ งานเขาใหญ่นะครับ สั่งซื้อได้นะครับ พร้อมส่งรับตัวแทนจำหน่ายด้วย รับผู้ช่วยขายด้วย ผู้ช่วยแนะนำด้วย งานโครงการขนาดใหญ่ติดต่อผมเลย เดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรผมไว้ ผมชื่อชัย อยากขายส่งทั่วไทย เก็บเงินปลายทางให้ไปส่งถึงที่ได้หมดครับ ทั่วประเทศ โอเคครับผมครับ